ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยกับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect World หรือว่าโลกอันสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ และก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง UNDEAD X3 ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปสปอยคลิปนี้กันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ 172 ณ ที่ถ้ำโบราณพันโลกธาตุขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็อยู่ที่โลกแห่งโบราณอมตะนั่นแหละครับ ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยที่ได้เข้ามาในมิติในตอนนี้ เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ได้บอกว่า แบบนี้นะพวกเราเนี่ยรวยแย่เลย นี่นะเป็นโชควาสนาอันยิ่งใหญ่ ในสถานที่นั้นเนี่ยมันก็มีทองสำริดหรือแม้แต่สมบัติเนี่ยอะไรมากมายเลยทำให้ตัวของเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ถึงกับคิดเลยว่าแบบนี้นะพวกเราเนี่ยรวยแย่เลยนะเนี่ย แล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่า ดูเหมือนว่าณสถานที่แห่งนี้ จะเหมือนกับแท่นบูชาที่พบในหนองน้ำเมื่อครู่ แล้วก็ไม่ใช่สถานที่ที่ตี้ชงเนี่ยกำลังกักตัวอยู่ด้วย เยชานเนี่ยเธอก็ได้บอกว่าการบำเพ็ญครั้งนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ตี้ชงเนี่ยถึงได้ระมัดระวังถึงขนาดนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็บอกอีกเลยครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยช่างเขามันชนะเขาจะอยู่ไหนเนี่ยก็ช่างมัน เพราะว่ามันในตอนนี้เนี่ยก็ทำการดูดสมบัติในนี้เนี่ยเต็มเลยแหละครับ แล้วซือเฮาที่เขาเนี่ยยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งก็ได้เดินไปที่กองสมบัติบางอย่าง แล้วก็ได้หยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมา เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็รีบโฉบไปในทันที แล้วก็บอกว่าหินก้อนนี้เนี่ยมันเป็นของข้า แล้วมันเนี่ยก็เคี้ยวไปเลยอะนะ แต่ว่าหลังจากที่กินไปเนี่ยตัวของเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็กลายเป็นสีแดงแล้วก็บ้วนมันออกมา พร้อมกับบอกว่าหินก้อนนี้เนี่ยมันไม่อร่อยเอาซะเลย แล้วก็ยังไม่มีสสารความเป็นเทพอยู่ด้วย เยชาเนี่ยเธอก็ได้บอกว่านี่เนี่ยเป็นวัตถุโบราณเทพศักดิ์สิทธิ์สามารถเปิดเนตรสวรรค์ในการมองได้ซือเฮาเนี่ยเขาก็เปิดเนตรสวรรค์ดู แล้วหลังจากนั้นในตัวของพี่แกเนี่ยก็เอาอาวุธในการทำลายหินก้อนนั้นเนี่ยออกไป เยชาเนี่ยเธอก็ได้บอกอีกว่าข้างในนี้เนี่ยมีของเหลวสมบัติอยู่ซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการยื่นให้เธอนะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ปฏิเสธ และก็ได้บอกไปว่าเนตรสวรรค์ของซือเฮาเนี่ยมันเป็นรูปร่างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตัวของซือเฮาเนี่ยรับไปเลย และหลังจากนั้นในตัวของเยชาเนี่ยเธอก็ได้ทำการกางม่านพลัง ปกป้องพื้นที่นี้เอาไว้ เพื่อให้ซือเฮาเนี่ยเขาได้ทำการนั่งบำเพ็ญซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการแยกของเหลวสมบัติ ซึ่งของเหลวพวกนั้นเนี่ยมันก็ทำการเข้าไปที่ตาของเขาซือเฮาเนี่ยที่เขาได้รับของเหลวสมบัติเข้าไป ก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยพลังพวยพุ่งออกมา จนเกิดเป็นแรงพลังมหาศาล และเรียกได้ว่าสายตาของซือเฮาในตอนนี้เนี่ยมันก็มองได้ไกลมากๆเลยนะครับ แม้แต่ยุงตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็เห็นนะ หรือแม้แต่การลบสิ่งที่ไม่ต้องการ แล้วอยากจะโฟกัสสิ่งที่เขาอยากจะเห็น แบบนั้นเนี่ยก็ทำได้ เยชาเนี่ยเธอก็ได้ถามกับซือเฮาไปว่าเป็นยังไงบ้าง ซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกว่าฟ้าดินเนี่ยชัดมากขึ้นจริงๆ การเคลื่อนไหวของสรรพสัตว์เนี่ยก็ช้าลง แต่เจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ยังบอกอีกว่านี่เนี่ยมันก็แค่เริ่มต้น ความจริงของเนตรสวรรค์เนี่ยมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้เยอะ จากการฝึกที่ลึกซึ้งและก็เข้มข้นในอนาคต พลังเทพต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆถูกเปิดขึ้น และหลังจากนั้นในตัวของซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่า ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็ชัดแจ่มแจ้งทำให้ตอนที่พี่แกเนี่ยกำลังจะมองไปที่เหยี่ยวชานเสื้อผ้าเนี่ยก็จางลงซะอย่างนั้นเลยครับทุกคนตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะมองได้หรือเปล่าสรุปมันโคตรมีประโยชน์เลยซือเฮาเนี่ยที่เขาเนี่ยมองไปแบบนั้นดูเหมือนว่าตัวของเยชาเนี่ยที่เธอเนี่ยฉลาดอยู่แล้วเธอเนี่ยก็รู้เลยครับว่าซือเฮาเนี่ยเขากำลังเป็นอะไรและทั้งคู่เนี่ยก็ถึงกับตกใจซือเฮาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหลบตาออกนะครับเยชาเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่านี่เจ้าเนี่ยมองอะไรแล้วก็เอามือเนี่ยมาปิดที่ตัวเองอะนะแล้วก็บอกให้ตัวของซือเฮาเนี่ยเขาทำการปิดเนตรสวรรค์ไปเดี๋ยวนี้เลยซือเฮาเนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายว่าที่จริงในที่เขาไปมองก็แค่อยากจะดูภัยซ่อนเร้นของการบำเพ็ญอะไรพวกนั้นนานๆทีเราได้เห็นพระเอกเราเขินแบบนี้นะครับเนี่ยน่ารักจริงๆเชียวหลังจากนั้นในพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินไปที่หนึ่งซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าที่นี่เนี่ยมีลายค่ายกลเนี่ยอยู่ไม่น้อยและก็ไม้คล้ายคลึงกับค่ายกลที่เทพเจ้าหลิวเนี่ยวางเอาไว้ที่หมู่บ้านสือและดูเหมือนว่าไม่น่าจะใช่คนของโลกนี้เนี่ยเป็นคนทำเจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ถึงกับถามเลยว่าค่ายกลอะไรตัวของข้าเนี่ยไม่เห็นจะเห็นอะไรเลยซือเฮาเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกนะครับก็เจ้าเนี่ยไม่มีเนตรสวรรค์วิถีต่อสู้ยังไงล่ะโคตรจะขิงแล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการแสดงให้ดูว่าที่นี่เนี่ยมันมีค่ายกลอยู่จริงๆเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้บอกไปว่าตัวของเขาเนี่ยเคยเห็นค่ายกลของเทพเจ้าหลิวเนี่ยมานักต่อนักแค่นี้เนี่ยสบายมากหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้ทำการเอาธงมาทำการรอบล้อมค่ายกลนี้เอาไว้และก็เปิดใช้งานมันด้วยพร้อมกับบอกทั้งสองคนไปว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยไปหาตี้ชงกันแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่แดนลึกลับโบราณแห่งโบราณอมตะซึ่งก็เป็นที่ที่พวกเขาเนี่ยวาร์ปมานะหลังจากที่เขาเนี่ยจู่ๆก็วาร์ปมากลางป่าก็ทำให้มองหน้ากันอีกแล้วนะครับเหมือนครั้งที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าหินโจมตีเนี่ยบอกว่าการคำนวณของเขาเนี่ยมันไม่ผิดพลาดแน่นอนเป็นตัวของเจ้าเองหรือเปล่าที่วาดสัญลักษณ์ภาพแบบไม่แม่นเองเยชาเนี่ยเธอก็บอกว่าเลิกทะเลาะกันได้แล้วเพราะว่าที่นี่เนี่ยอาจจะมีจักรพรรดิแมลงในการยึดครองอยู่และก็ดึงดูดพวกแมลงเนี่ยที่มีพิษเนี่ยมาอยู่เป็นจำนวนมากถ้าตี้ชงเนี่ยจะใช้สถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นการเดินหมากเนี่ยที่ดีมากเลยทีเดียวไอ้เจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ยังจิกสือเฮาไม่เลิกนะครับแต่สือเฮาเนี่ยที่ได้มองไปที่พวกแมลงก็ได้บอกไปว่าเจ้าแมลงพวกนี้เนี่ยถึงขั้นจุดเพลิงเทพกันหมดแล้วจำนวนเนี่ยก็มีมากหากมีคนคิดจะบุกโจมตีมันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากจริงๆเจ้าหินโจมตีที่มันได้ยินวันนั้นเนี่ยก็คิดว่าบางทีจักรพรรดิแมลงที่มันดึงดูดอาจจะฟังคำสั่งของพวกจุดเพลิงเทพก็เป็นได้เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็หนีกันดีกว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้กอดอกเลยครับแล้วก็บอกว่าตัวของข้ากับตี้ชงนับว่าเป็นน้ำเป็นไฟกันไปแล้วต่อให้จะช้าหรือเร็วเนี่ยก็ต้องต่อสู้เอาเป็นเอาตายกันอยู่ดีหรือต่อให้ที่นี่เนี่ยมีจักรพรรดิแมลงอยู่จริงก็ต้องตามหาในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยเดินมาเรื่อยๆก็ได้เจอเข้ากับแมงป่องตัวหนึ่งซือเฮาเนี่ยเขาก็คิดที่จะใช้พลังในการจัดการมันแต่ว่าเยชาเนี่ยเธอก็ได้ห้ามเอาไว้แล้วมันเนี่ยก็ได้เดินผ่านไปเลยหลังจากนั้นจู่ๆเนี่ยมันก็มีแมงมุมตัวหนึ่งนะครับตกลงมาบนหัวของเจ้าหินโจมตีซะอย่างนั้นทำให้มันเนี่ยก็ถึงกับสั่นแงกๆเลยซือเฮาที่เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกก็ได้ทำการใช้พลังของตัวเองนะครับในการปัดตัวของมันเนี่ยออกไปแต่ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำการโจมตีเจ้าแมงมุมตัวนั้นไปก็เรียกว่างานเข้าแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะมีแม่แมงมุมเนี่ยหรือว่าเจ้าหลังแล้วเจ้าแมงมุมที่มาโดนโจมตีไปเมื่อกี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ตายและก็จะเข้าโจมตีสือเฮาด้วยสือเฮาเนี่ยเขาก็ได้อาวุธออกมาและก็จัดการมันไปไอ้เจ้าแมงมุมตัวใหญ่ที่เห็นมันนั้นไปเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยพิษออกมา ซือเฮากับเยชานที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยก็ได้ทำการสร้างม่านพลังเทพในการปกป้องตัวเองเอาไว้ และก็กุยแนบกันเลยครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีเหล่าแมลงมากมายในการไล่ตามตัวของพวกเขา และพิษที่โดนไปเนี่ยก็สามารถกัดกร่อนพลังของเทพได้ด้วยเหมือนกัน เจ้าหินโจมตีที่มันกำลังโลกมากอยู่ในตอนนี้ ก็ได้บอกกับซือเฮาไปเลยครับว่าเราเนี่ยต้องรีบคิดหาวิธีแล้วเร็วเข้า แล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเจ้าหินโจมตีไปว่า ถ้าตี้ชงเนี่ยอยู่ที่นี่ยังไงเนี่ยก็ต้องมีทางรอดแน่นอน และเขาเนี่ยก็ได้สั่งตัวของเจ้าหินโจมตีเนี่ยให้ไปออกตามหา แต่ว่าเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้บอกเขาไปเลยครับว่าตัวของมันเนี่ยจะไปหาได้ยังไง ไม่ได้มีเนตรสวรรค์ในการต่อสู้แบบเจ้าซะหน่อยซือเฮาเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยว่าเกือบลืมไปเลย หลังจากที่ตัวของซือเฮาเนี่ยเขาได้ใช้เนตรสวรรค์ก็ได้ไปเจอกับต้นหมื่นพิษเทพ เป็นต้นไม้สมบัติในที่มีพิษร้ายแรง และก็เป็นที่รวบรวมของแมลงนับหมื่นซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีต้นไม้เทพ และตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีแมลงเนี่ยกล้าเข้าใกล้หรือยึดครองเลย แต่ว่ามีแมลงระดับเทพแท้เนี่ยไม่น้อยที่รอบล้อมตัวของต้นไม้นั้นอยู่ หลังจากนั้นซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการตัดสินใจเนี่ยนำตัวของทุกคน หรือแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็เข้าไปในหม้อทองคำแล้วก็พุ่งไปเลยนะครับ แต่ว่าในจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังจะเข้าไปที่ต้นไม้ มันเนี่ยก็ได้มีม่านพลังในการรอบล้อมต้นไม้นั้นเอาไว้ แต่ว่าพวกซือเฮาเนี่ยก็ทำการเจาะทะลุเนี่ยเข้ามิตินั้นไป และก็เข้าไปในบริเวณต้นไม้ได้สำเร็จ แล้วเยชาเนี่ยเธอก็ได้บอกว่า บางทีเนี่ยสิ่งที่ดึงดูดพวกแมลงพวกนั้นอาจจะเป็นต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ซือเฮาเนี่ยเขาก็ถึงกับถามนะครับแล้วผลไม้ที่อยู่ด้านบนนั้นเนี่ยมันกินได้หรือเปล่า เธอเนี่ยก็บอกว่าถ้าใครเนี่ยสามารถทนพิษของมันได้ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นเทพสวรรค์ได้เลยเรียกได้ว่าพี่สือเฮาเนี่ยน้ำลายสอแล้วนะ ในจังหวะที่เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันกำลังบินโหนไปโหนมาอยู่เรื่อยๆ มันก็ได้ไปเจอเข้ากับค่ายกลเลยครับ และก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปว่ามีค่ายกลเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงนี้ และดูเหมือนว่าจะเป็นค่ายกลที่ยอดเยี่ยม ไม่น่าใช่ฝีมือของคนในโลกนี้แน่นอน หากตัวของมันเนี่ยไม่เคยเห็นการจัดวางของเทพเจ้าหลิว มีหวังคงมองไม่ออกแน่นอน แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ช่าง เพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูกันต่อ หลังจากที่พวกเขาเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นป่าไผ่ม่วงลึกลับ และในจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังเดินไปเรื่อยๆซือเฮาเนี่ยเขาก็สัมผัสบางอย่างได้ แล้วก็ได้บอกกับเยชานไปว่าข้างหน้านี้เนี่ยคือแกนกลางของค่ายกล และน่าจะเป็นสถานที่ในการกักตนของเขา ซึ่งสิ่งที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันก็คือศิลาบรรลุ ยอดสมบัติที่สามารถช่วยให้เขาเนี่ยบรรลุธรรมได้ซือเฮาเนี่ยเขาก็รู้ว่าดูท่าว่าเขาเนี่ยจะเข้าสู่ระดับบรรลุธรรมชั้นลึกแล้ว และก็ตัดความรู้สึกจากโลกภายนอก แม้แต่ประสาททั้ง5เนี่ยก็ด้วยเหมือนกัน แล้วเยชาเนี่ยเธอก็ได้คิดว่าที่นี่เนี่ยมันน่าจะมีภัยอะไรบางอย่างในกำลังซ่อนอยู่ เพราะอย่างนั้นในอย่าวู่วาม และดูเหมือนว่าตัวของตี้ชงเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้ของมีค่ามากมายจากตำหนักเซียน ไม่ว่าจะเป็นหินบรรลุธรรมและก็กระดูกเซียน เจ้าหินโจมตีเนี่ยที่มันเห็นอะไรบางอย่าง มันก็รีบที่จะเข้าพุ่งไปในทันทีนะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยก็ถูกดีกลับมา และดูเหมือนว่าพวกซือเฮากับเยชาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีโลหิตเซียนอยู่ด้วย ตัวของพี่แกเนี่ยมีของดูรามากมายเลยในการบรรลุ แล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ถามกับเจ้าหินโจมตีไปว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำลายค่ายกลป่าไผ่ม่วง เจ้าหินโจมตีบอกว่ามันก็น่าจะกินแรงอยู่พอสมควรเลย และก็น่าจะทำให้ตัวของตี้ชงเนี่ยตื่นด้วยซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไงตี้ชงเนี่ยก็ต้องตื่นอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้เขาตกใจ จนธาตุไฟเนี่ยเข้าไปแทรกไปเลย เจ้าหินโจมตีที่มันสงสัยเนี่ยก็ได้ถามกับเขาไปว่ามันต้องทำยังไงล่ะ แต่ว่าเยชาเนี่ยเธอก็ได้หันมา และก็ทำท่าทีเนี่ยเหมือนจะรู้แล้วนะครับ และเจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ได้ทำการเอาแต่ยักษ์เนี่ยออกมาซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการใช้หม้อทองคำในการเข้าไปในแต่นั้น แล้วพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ใช้พลังมังกรและก็นกฟีนิกซ์ในการเข้าโจมตีไปที่ค่ายกล และดูเหมือนว่าการโจมตีของพวกเขาเนี่ยมันก็จะได้ผลด้วยนะครับ เพราะทำให้ตี้ชงเนี่ยถึงกับกระอักเลือดเลย หลังจากตี้ชงเนี่ยที่เขาได้ตื่นขึ้นก็ได้เห็นหน้าซือเฮาเลยครับ แล้วก็บอกว่าพวกเจ้านี่เอง ซือเฮาเนี่ยพี่แกเนี่ยก็ถึงกับกอดอก แล้วก็บอกว่าไม่เจอกันนานเลยนะ แล้วก็ได้สั่งให้เจ้าหินโจมตีเนี่ยทำการทำลายค่ายกลซะ มันเนี่ยก็ได้ทำการเอาธงเนี่ยในการปักเข้าไปที่ค่ายกล แล้วตัวของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็เข้าไปโจมตีด้วยทำให้ตี้ชงในตอนนี้เนี่ยที่เขาคิดจะใช้พลัง แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้พลังได้ ซือเฮาที่เขาเห็นจังหวะเนี่ยก็ได้คิดที่จะใช้อาวุธในการโจมตี และมันเนี่ยก็บอกกับซือเฮาไปว่าทำลายเขตสงบของข้าทำให้การบำเพ็ญของข้าเสียหาย ไม่ว่ายังไงเนี่ยข้าจะสังหารเจ้าเนี่ยให้สิ้นซาก แต่ว่าวินาทีนั้นเนี่ยตัวของมันเนี่ยก็กลับเปิดมิติบางอย่าง ซือเฮาเนี่ยก็พุ่งเข้าไปโจมตีนะครับ แต่ก็โจมตีมันไม่ทัน และมันเนี่ยก็หนีไปได้อีกแล้ว เจ้าหินโจมตีเนี่ยมันก็ถึงกับหัวเราะเลย และก็บอกว่าเป็นฉากที่ดีเลยนี่นา แล้วก็ได้จบตอนที่ 172 เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ยสำหรับอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect World หรือว่าโลกอันสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับพวกเรา Undead ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เจอกันจ้า บ๊ายบาย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ